สวัสดีครับ คุณอยู่กับ JT Studio นะครับ กลับมาอีกครั้งกับ Adobe Premiere Pro EP นี้เป็น EP ที่ 4 แล้วจากคราวที่แล้วที่เราพูดถึงการใช้งานเอฟเฟกต์ต่างๆสำหรับคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปภาพ คลิปวิดีโอ หรือว่าคลิปเสียง แล้วก็ Transition หรือว่าการเปลี่ยนถ่ายคลิป ไม่ว่าจะเป็นภาพหรือเสียงเช่นเดียวกันสำหรับ EP 4 นี้เราจะเลือกเอาเอฟเฟกต์ที่สำคัญเอามาสอนใช้งานกันนะครับ โดยหลักๆเนี่ยจะมีพูดถึงการแก้เรื่องของสีความสว่างคลิป แล้วก็เรื่องของการปรับแต่งคลิปต่างๆโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคราวที่แล้วนะใครที่ดูไปแล้วก็จะทราบกันดีว่าการทำงานส่วนใหญ่ของ Effect เนี่ยจะอยู่ 2 หน้าต่างก็คือหน้าต่างที่เป็น Effect Controls ก็คือหน้าต่างที่ใช้ปรับแต่งค่า property ของ Effect นั้นๆ กับหน้าต่างที่เป็น Effect ตรงนี้นะครับก็คือเอาไว้เลือก Effect ที่เราจะใช้งานนั่นเองนะครับสำหรับใครที่หาไม่เจอเช่นเดิมนะครับก็ไปที่ Windows แล้วก็เลือกเปิดหน้าต่างที่เราต้องการมาในบทเรียนนี้จะเป็น Effect Controls กับ Effects ตัวนี้นะครับเมื่อเปิดมาแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ย้ายมาให้มันติดกันให้ดูง่ายๆนะครับคลิปนี้ผมก็ Import พวกวิดีโออะไรต่างๆ เข้ามาเรียบร้อยแล้ว โอเค วันนี้ที่เราจะมาดูกันเป็นตัวแรกก็คือ Effect ที่ชื่อว่า Brightness and Contrast นะครับหลายคนที่ทำเกี่ยวกับพวก application แต่งรูปนะก็น่าจะคุ้นเคยกันดีก็คือการปรับแสงปรับสีเบื้องต้นต่างๆ นั่นเองนะครับ เช่นคลิปเราถ่ายออกมาแล้วมืดไปหรือว่าสว่างไปสำหรับเอฟเฟกตัวนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นให้ไปที่ Video Effects ก่อน แล้วก็เลือกไปที่ Color Correction นะครับ แล้วก็ brightness and contrast ตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับวิธีใช้งานเอฟเฟกนะครับก็อย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วก็คือเราสามารถที่จะคลิกเมาส์ค้างนะครับแล้วก็ลากมาใส่วิดีโอหรือว่า audio ที่เราต้องการได้เลย ในกรณีนี้เป็นเอฟเฟกต์วิดีโอเพราะฉะนั้นเราต้องลากมาใส่ที่วิดีโอที่เราจะปรับแก้นะครับ เมื่อลากเข้ามาปุ๊บนะครับ จะเห็นว่าเมื่อลากเข้ามาแล้วจากของเดิมนะครับก็คือ default เนี่ย property ของวิดีโอนั้นๆเนี่ยจะมีแค่ motion นะครับผมขออนุญาตย่อก่อน opacity time remapping นะแล้วก็ audio effect นะจะเห็นว่าเมื่อกี้พอเราเพิ่มเข้าไปเนี่ยผมยกตัวอย่างเอาให้ดูก่อนเคลียร์ทิ้งนะ เนี่ยจะมีแค่นี้เมื่อเราเอา brightness and contrast ลากเข้ามาปุ๊บมันจะขึ้นมาเลยก็คือเป็น property สำหรับเอฟเฟกต์นั้นๆที่เราเพิ่มเติมเข้าไป สมมุติว่าคลิปนี้นะครับผมถ่ายมาแล้วรู้สึกว่ามันสว่างเกินไป ดูแล้วมันโอเวอร์เกินไป เราสามารถที่จะปรับเหมือนกับ application ทั่วไปเลย brightness ก็คือแสงนะยิ่งปรับเยอะก็ยิ่งสว่าง ส่วน contrast เนี่ยก็คือเป็นพวกความต่างสีต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่น ผมอาจจะต้องการให้คลิปนี้มันมืดลงมาหน่อยนะครับก็ปรับลดลงมาก็สามารถที่จะคลิกไปตรงตัวเลขแล้วก็พิมพ์ตัวเลขก็ได้ หรือว่าเอาเมาส์ไปคลิกค้างไว้แล้วก็ลากซ้ายลากขวาได้เลยนะครับ เช่นผมปรับลงมาละ นะ contrast นะก็ปรับพวกความต่างสีต่างๆ อันนี้เมื่อปรับเสร็จแล้วเราก็มาดูความแตกต่างนะครับ อันนี้ก็คือความแตกต่างของ brightness and contrast นะครับเมื่อเราใส่เข้าไปแล้ว ผมขออนุญาตเคลียร์ทิ้งไปก่อน วิธีลบเอฟเฟกต์นั้นๆที่ไม่เอานะครับ ก็คลิกขวาไปตรงชื่อเอฟเฟกต์ตรงนี้เลย แล้วก็เลือกเคลียร์ไปมันก็จะลบทิ้งไปนั่นเองนะครับ โอเค ก็อันนี้เป็นตัวแรกนะครับ ตัวที่2นะครับจะเป็นเอฟเฟกต์ที่เรียกว่า drop shadow จริงๆ EP ที่แล้วเนี่ยผมมีใช้งานให้ดูไปบ้างแล้วนะ ต้องบอกว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยใช้ค่อนข้างบ่อยนะ หลักๆไว้ทำอะไรนะ ก็ไว้เวลาที่เราเอารูปอะไรต่างๆ หรือว่าคลิปอะไรต่างๆ เข้ามาในคลิปวิดีโอของเรา แล้วเราอยากจะสร้างความโดดเด่นให้กับมัน เช่น ผมเอาหน้าปกคลิปมาแปะ เห็นว่าเมื่อเอามาวางปุ๊บเต็มจอเลย เพราะว่าอันนี้เป็นสเกลแบบ 100% นะครับวิธีลดสเกลก็เหมือนที่บอกไปเมื่อ EP ที่แล้วนะ เราสามารถที่จะลดสเกลมันได้นะครับ ก็คลิกที่สเกลแล้วก็ลดไป อันนี้ผมยกตัวอย่างเช่นผมจะลดไปที่ 30% นะครับ ก็จะเหลือประมาณนี้ นะแล้วผมก็ย้ายมาไว้มุมด้านบน คราวนี้ จะเห็นว่ามันก็ดูแข็งๆนะครับ เราสามารถที่จะ drop shadow หรือว่าใส่เงาให้กับมัน เพื่อให้ภาพเวลาเอามาซ้อนเนี่ยมันดูsoft ลงสำหรับตัว drop shadow นะครับ ให้ไปที่ Video Effect เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ perspective แล้วก็เลือก drop shadow เนี่ยลากมาที่ตัว คลิปที่เราต้องการได้เลยนะครับนะเมื่อเราลากมาวางแล้วจะเห็นว่า เมื่อกี้เนี่ยมันจะไม่มีเงานะครับ ผมขออนุญาตขยาย แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้มันขอบๆมันจะเริ่มมีเงาออกมาแล้ว แต่ว่าเราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ เนื่องมาจาก drop shadow เนี่ยสเกลของเงาที่ออกมาเนี่ยมันจะอ้างอิงจากคลิปหรือว่าภาพต้นฉบับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้มันมีความใหญ่ค่อนข้างเยอะ เมื่อเราใช้งาน drop shadow default ของมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็น เราสามารถที่จะไปปรับมันได้ ซึ่งระยะทางของตัวเงาตรงนี้นะจะอยู่ที่ distance ตรงนี้ ของเดิม default มันมาเป็น 5 เพราะฉะนั้นคลิปที่ความละเอียดต่ำๆเนี่ยแค่ 5 เนี่ย scale distance ของมันเนี่ยมันก็จะดูเห็นชัดละ แต่พอสเกลใหญ่มันจะเห็นไม่ค่อยชัด อันนี้ผมก็ลองปรับเป็น 30 เห็นว่าเงามันก็กระเถิบใหญ่ขึ้นมาละ นะลองปรับเป็น 50 จะเห็นชัดขึ้นมาอีกนะครับคราวนี้ property ของเงาตรงนี้นะเราสามารถที่จะปรับได้ตั้งแต่สี default จะเป็นสีดำนะปรับเป็นสีอื่นๆก็ได้นะ เช่นปรับเป็นสีฟ้า เงามันก็จะออกสีฟ้า opacity ก็คือความ โปร่งของเงานะครับ ถ้าเราอยากให้เงามันทึบๆนะก็ปรับไปที่ 100% ถ้าเราอยากจะปรับให้เงามันจางๆ ก็ปรับลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตปรับเป็นสีแดงแล้วกันฮะจะได้เห็นชัดๆอันนี้จะเห็นว่าเป็นไงเงาเป็นสีแดงละ opacity เยอะๆก็ยิ่งเข้ม นะครับ อันนี้ก็คือเป็นกรณีเหมือนซ้อนภาพเลยนะครับ แล้วก็ distance เมื่อกี้ที่เราทำไปส่วน direction อันนี้ก็จะเป็นองศาของ แสงเงาที่ตกกระทบนั่นเอง อันนี้คืออยู่ที่ 135 องศานะสามารถปรับเลื่อนเปลี่ยนได้นะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเมื่อเราเลื่อนไปเรื่อยๆมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ softness คืออะไรนะอันนี้ผมปรับออกมาให้มันเห็นเยอะๆก่อนนะ distance ออกมาที่ 100 สมมติเงาอยู่ประมาณนี้ ถ้าเราปรับ softness เป็น0เนี่ยจะเห็นว่าขอบเงามันจะคมกริบเลยนะฮะ แต่ถ้าเราปรับ softness ตรงนี้เป็นสัก 30นะจะเห็นว่าขอบเงามันจะเริ่มฟุ้งแล้วนะครับถ้าเกิดเราปรับเยอะขึ้นไปอีกนะมันจะเริ่มฟุ้งไปเรื่อยๆเลย ตรงนี้ก็สามารถเอาไปปรับใช้งานได้ว่าใครอยากได้อะไรแบบไหน ส่วน Shadow Only ตรงนี้คืออะไร เมื่อเราติ๊กไปปุ๊บเนี่ยมันจะเอาภาพต้นฉบับทิ้ง มันจะเหลือแต่เงา เอาไว้ใช้ทำอะไร เช่น สมมุติมันเป็นพวกตัวอักษรหรือว่าเงารูปภาพอะไรต่างๆนะยกตัวอย่างเช่น ผมใช้ตัว Mega Man ตัวนี้ ผมขออนุญาตย้ายมาไว้มุมด้านบน เพื่อให้เห็นเงาชัดขึ้นนะครับผมก็ใส่ drop shadow ลงไปปุ๊บ แล้วผมปรับ color ให้เป็นสีฟ้าน้ำเงินตรงนี้ แล้วก็ปรับ distance ออกมาให้เราเห็นชัดหน่อยสัก 30นะจะเห็นว่าเงาของ Mega Man โผล่มาละ แล้วผมก็ปรับ opacity เป็น100คราวนี้เมื่อผมติ๊ก shadow only เนี่ย จะเห็นว่ามันจะเหลือแค่เงาอย่างเดียวแล้ว ก็อันนี้เอาไว้สำหรับบางคนอาจจะอยาก create อะไรแปลกๆนะ เช่นตัวหนังสือเป็นสีดำอยากจะ create ตัวสีขาวอะไรนี้ก็สามารถทำได้ ซึ่งเอฟเฟกต่างๆที่ผมพูดถึงเนี่ยรวมไปถึง drop shadow เนี่ยสามารถเอาไปใช้ใส่กับคลิปหรือว่ารูปภาพก็ได้นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างมาใส่รูปภาพ แต่ถ้าเป็นคลิปเนี่ยยกตัวอย่างเช่นผมเอาคลิปซ้อนไปคลิปหนึ่งนะครับอยู่บนนี้ เพื่อให้เห็นผมก็ย่อคลิปลงมาเหลือสัก 40แล้วก็ลากมาอันนี้เป็นคลิปซ้อนคลิปนะครับนะเอา drop shadow ไปใส่ก็ได้นะปุ๊บมันก็จะมีเริ่มมีเงาเฉดออกมาละ ขยายให้ดูเนี่ยอันนี้ก็จะเห็นเงาชัดขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเอฟเฟกต่างๆเนี่ยสามารถเอาไปใช้กับรูปภาพหรือว่าวิดีโอก็ได้นะครับ ตัวถัดไปนะครับจะอยู่ในโหมด transform ตรงนี้นะก็ตามชื่อเลยก็คือการปรับรูปร่างของตัวคลิปนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ผมใช้อันเดิมแล้วกันนะผมเอา drop shadow ทิ้งไปก่อน แล้วเอา transform ตัวแรกเนี่ยเรามาดู crop ตัวนี้ก่อน เมื่อเราไปใส่ปุ๊บนะผมขออนุญาตขยายสเกลให้มาเป็น 50 ก่อน สมมุติผมอยากจะตัดให้เหลือแค่โลโก้ Premiere ตรงนี้นะครับ ผมก็สามารถเอา crop ตรงนี้มาใส่ พอใส่ crop ปุ๊บ มันจะมี property ของ effect crop ตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะให้มัน crop ภาพก็คือตัดภาพนั่นเอง ฝั่งซ้ายด้านบน ฝั่งขวาแล้วก็ด้านล่างนะ ฝั่งซ้ายเนี่ยผมก็ลากเอาก็ได้หรือใส่ตัวเลขนะ ผมก็ตัดมาให้เหลือแค่ตรงโลโก้ด้านบนนะครับ ลากมาปุ๊บ ด้านขวานะครับ แล้วก็ด้านล่าง จะเห็นว่าตอนนี้เหลือแค่โลโก้อย่างเดียวละนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะกลับไป position เพื่อเลื่อนอะไรต่างๆ ได้ อันนี้ก็คือตัว crop นอกจากนั้น property ต่างๆเนี่ยสามารถเอามาใส่เพิ่มได้เรื่อยๆนะ อย่างเมื่อกี้ผมใส่ crop ไปปุ๊บ ผมสามารถที่จะเอา drop shadow เมื่อกี้มาใส่อีก เพื่อตัดแล้วก็เพิ่มเงาให้กับมันก็ได้นะครับ นี่ 30เนี่ยจะเห็นว่าเหลือแค่โลโก้แล้วก็มีแต่เงานะทั้งที่ภาพต้นฉบับก็คือเป็นหน้าปกคลิปเลยนั่นเอง ผมขออนุญาตเคลียร์ crop เมื่อเราเคลียร์ crop ไปปุ๊บ ภาพมันก็จะกลับมาใหญ่เท่าเดิมนั่นเอง เพราะเราไม่ตัดมาแล้ว ถัดไปก็คือการทำพวกขอบฟุ้งนะครับ edge feather นะครับ หรือว่าใน Photoshop นะครับ ก็คือจะคุ้นเคยกันดีก็คือทำขอบให้มันฟุ้งๆนั่นเองนะ เมื่อเราลากมาใส่มันก็จะขึ้นเอฟเฟกตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็สามารถเลือกได้นะ4เนี่ยจะเห็นว่ายิ่งเยอะขอบมันก็ยิ่งฟุ้งนะก็อาจจะ เอาไปใช้เป็นเหมือนว่าภาพซ้อนอะไรพวกนี้ขึ้นมาก็แล้วแต่ใครจะสร้างสรรค์แบบไหนก็ได้นะครับ ตัวถัดไปนะครับก็คือ horizontal flip กับ vertical flip ก็คือการพลิกคลิปนะครับว่าจะเป็นพลิกแบบแนวนอนหรือว่าแนวตั้งนะก็คือ horizontal คือแนวนอน เมื่อเราลากมาใส่ปุ๊บ จะเห็นว่าคลิปมันจะกลับข้างแนวนอนสำหรับ horizontal นะครับผมลบทิ้งไปก่อน ถ้าอยากจะกลับแนวตั้งก็คือใช้ vertical flip ตัวนี้ปุ๊บจะกลายเป็นกลับหัว มันจะต่างจาก rotate นะครับ เพราะว่าเวลาเรา rotate เนี่ยจะเห็นว่าเมื่อหมุนกลับหัว ตัว A มันจะอยู่ฝั่งขวาล่างเหมือนหมุนกลับนั่นแหละ แต่ถ้าเราใช้ flip เนี่ย มันจะเหมือนกระจกก็คือ A มาอยู่ฝั่งนี้ ใช้เวลากลับภาพเหมือนเวลาเรามองผ่านกระจกนั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ จะเป็นการเลือกเอาเอฟเฟกที่สำคัญแล้วก็ใช้บ่อยๆสำหรับเอามาตกแต่งคลิปหรือว่ารูปภาพนั่นเองเอฟเฟกต์อื่นๆจริงๆมีอีกค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเลือกมาใช้ใน EP ต่อๆไป ก็สำหรับ EP ถัดไปนะครับ EP ที่ 5 เราจะมาพูดถึง Advanced Effect Controls ด้วย Effects Controls Timeline คืออะไรนะสำหรับใครที่ดูเรื่องของ Effect Control มาหลาย EP แล้วนะ จะสังเกตเห็นว่าตรง Effect Control ตรงนี้เนี่ยมันจะมีแถบตรงนี้แหละที่เป็นเหมือน Timeline ตรงนี้ เอาไว้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงตรงนี้โดยละเอียดกันอีกทีหนึ่ง สุดท้ายก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจาก JT Studio ได้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ